โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องพ่นหมอกควันนวัตกรรมจากเยอรมันนะฮะ โอเค เรามาดูกันเลยครับว่าตัวนี้ใช้งานยังไงบ้าง
ครับ อันที่หนึ่งนะครับผมใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่าน4ก้อนนะครับผมถ่านก้อนใหญ่4ก้อน
โอเค เป็นฐานด้านในตรงนี้นะครับ ปลดออกมาแล้วก็ใส่ไปทั้งหมด4ก้อนเลยด้วยกัน
เนี่ย เอาบวกไว้นอกนะครับลบไว้ใน4ก้อน ปิด ใส่ถ่านเสร็จครับผมจากนั้นเติมน้ำมันเบนซินนะครับ น้ำมันเบนซิน เบนซิน95นะครับ แป๊บหนึ่งอะ เติมเบนซินเสร็จจากนั้นครับเติม น้ำมันดีเซลนะครับ ผสมน้ำยา ฆ่ายุงนะครับผม อันนี้ ดีเซลผสมน้ำยาฆ่ายุงนะครับ ผสมเสร็จ ปิดฝาครับผม ที่การแรกนะครับ กดดูเสียงนะครับ ฟังเสียงครับผมจะมีเสียงหัวเทียนทำงานนะครับ เป็นเสียงเบาๆแสดงว่ามีไฟฟ้ามีหัวเทียนทำงานที่สองครับ ปั๊มลมครับ ปั๊มลมพร้อมกับกดปุ่ม spark หัวเทียนเนี่ยนะฮะ ปั๊มครับเบาๆสัก10ประมาณโดยประมาณ10ครั้งโทษ เปิดหัวเปิด on นะครับเปิดวาล์วน้ำมัน เปิดวาล์วน้ำมันเสร็จนะครับกด จากนั้น ปั๊มเบาๆครับ5ครั้งถึง10ครั้งประมาณนี้ครับ วิธีการปิดนะครับ กดปุ่ม off ครับ กดปุ่ม off เสร็จจากนั้นครับ เปิดฝาถังครับ เปิดเพื่อระบายอากาศในถังน้ำยาออกนะครับ เปิดทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีแล้วค่อยปิด ครับผม